พอมาเขาโอนออกเร็วอะค่ะ แต่เหยื่อรู้ตัวช้า ถ้าหากว่าเราจะรอให้เหยื่อรายงานข้อมูล แล้วเสร็จแล้วเราก็ตามเส้นเงิน แล้วเสร็จแล้วเราก็ไปหาทางไปกั้นเงินไว้อะมันก็จะช้าเกินไป มันเลยต้องมีเหมือนกระบวนการท่าใหม่ขึ้นมาเพื่อคล้ายๆกับมาขวางว่าแม้ว่าเหยื่อยังไม่รู้ตัว เราก็อาจจะต้องขวางไม่ให้เงินมันออกไปได้ง่ายนะคะ เป้าหมายของมาตรการนี้มี 2 อันด้วยกัน เป้าหมายข้อแรกเลยคือไม่ให้บุคคลที่อาจเป็นมิจฉาชีพ โอนเงินออกจากบัญชีได้จำนวนมากนะคะ เราจะใช้มาตรการอันนี้เพื่อปกป้องเด็กและผู้สูงอายุเป็นพิเศษด้วยเพื่อไม่ให้เขาตกเป็นเหยื่อหรือเมื่อตกไปเงินที่โอนออกจากบัญชีของตัวเองเนี่ยมันไม่ได้มากเกินไปนะคะ ทางธนาคารเขาก็จะพิจารณาแล้วก็กำหนดให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่ธรรมดาใช้วันต่อวันนะคะ คราวนี้เวลาเราบอกว่าเรามี SML อ่ะ อันนี้คือคล้ายๆกับแนวขั้นต่ำเนอะที่ทางธนาคารพาณิชย์แล้วก็เรากำหนดร่วมกันนะคะ แล้วเขาก็จะมาจัดกลุ่ม กลุ่มสีแดงก็คือเสี่ยงต้องสงสัยมีโอกาสที่จะเป็นม้าได้ เราต้องไม่ให้ม้าโอนเงินออกจากบัญชีตัวเองต่อวันได้มากเกินไป ถ้าหากเป็นลูกค้าทั่วไปที่ยังไม่รู้จักดีล่ะ สมมุติว่าแบบพี่เล้งมาเปิดบัญชี ยังไม่เคยรู้จักกับธนาคารมาก่อนเลย แล้วก็ไม่เคยยืนยันข้อมูลอะไรด้วยว่า เอ้ยฉันทำงานที่ไหนจริง ๆ นะ ฉันมีรายได้แบบนี้จริง ๆ นะ ถ้าหากว่าเรายังไม่ทันรู้จักอะในเมื่อเรายังไม่รู้ว่าเขาจะเป็นม้าหรือเขาจะเป็นเหยื่อหรือเขาจะเป็นคนดีทั่ว ๆ ไป เราก็เลยอาจจะต้องวางเขาไว้ที่ S ก่อน ถ้าเป็นกลุ่มเปราะบางเนี่ยเราก็กังวลแหละ กลุ่มเด็กโหยังใสๆเพิ่งเปิดบัญชี แล้วก็เหมือนโดนมิจฉาชีพมาหลอก อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ ถ้าหากว่าเอาทรัพย์สินมาช่วยคิดด้วย เกิดโดนหลอกไปทรัพย์สินหายไปหมด อันนี้ก็น่าสงสารคนเกษียณจะใช้เป็นตัว flow การใช้จ่ายต่อวันตามปกติเป็นหลักนะคะ แต่ถ้าหากมีเหตุจำเป็นจริง ๆ เดี๋ยวทางธนาคารเขาจะมีกระบวนการเพื่อที่จะขอวงเงินฉุกเฉินให้ หรือว่าวงเงินเพิ่มเติมให้นะคะ ถ้าเป็นไซส์ M ก็คือจะมีวงเงินโอนออกต่อวันได้ไม่เกิน 200,000 บาท และถ้าหากว่าขึ้นเป็นไซส์ L ก็คือมากกว่า 200,000 นะคะ ธนาคารและแบงก์ชาติอะเราไม่ได้อยากจะรบกวนลูกค้าปกติมากเกินไป เพราะฉะนั้นในการที่จะบอกว่าปุ๊กโดยปกติปุ๊กควรจะได้ไม่เกิน 200,000 อ่ะเขาดูข้อมูลค่อนข้างเยอะ เพื่อให้มั่นใจว่าส่วนใหญ่ในเคสทั่วไปเลย ต้องไม่ลำบาก ถามว่ามาตรการนี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะ ก็เราจะเริ่มดำเนินการกับลูกค้าใหม่ก่อนนะคะ ที่เพิ่งสมัคร mobile banking ภายในสิ้นเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ตัวลูกค้าปัจจุบันจะเริ่มภายในสิ้นปี 68